วันนี้มีแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างพลังความคิดด้านบวกก็คือ หนึ่ง เราต้องอยู่ใกล้คนมองโลกในแง่ดี เวลาที่เราอยู่ใกล้คนมองโลกในแง่ดีมันจะมีแต่กำลังใจใช่ไหมคะ เวลาเจอเขาที่ไรเราก็จะ มีความสุข เขาก็จะให้แง่คิดว่าลองทำดูสิ ถึงทำไม่ได้ ก็จะได้ประสบการณ์นะ ก่อนทำก็ไม่ได้อะไรอยู่ เป็นอะไรอยู่แล้ว พอทำแล้ว ก็ได้ประสบการณ์นะ อะไรเงี้ย เราก็เอออยากทำขึ้นมาใช่ไหม ถ้าอยู่กับคนในมองโลกแง่ร้ายเขาบอกว่าทำทำไมเศรษฐกิจแบบเนี้ยอย่าดีกว่าเปลืองตัวไม่มีทางหรอกอะไรเงี้ยเหนื่อยเปล่าๆฟังแล้วมันก็ห่อเหี่ยวไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ดีมันก็มีกำลังใจ แต่เวลาที่เราอยู่ใกล้คนมองโลกแง่ร้ายเนี่ย มันจะโดนสลายพลังงานทันที อยู่ใกล้คนมองโลกในแง่ดี เขาบอกลองทำดูสิมันเป็นไปได้นะ ถึงมันไม่ได้มันก็ได้ประสบการณ์ จริงไหมคะ วิธีที่สอง อ่านฟังหรือ ดูเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ หาหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจพัฒนาตัวเองมาอ่านเยอะๆ หนังสือบางเล่มถ้าดีจริงๆเชื่อไหมคะ อ่านจบปุ๊บ แทบจะทนอยู่ไม่ได้อยากจะลุกไปทำตาม อยากจะลุกไปเชงเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะลุกขึ้นไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น หนังบางเรื่องเนี่ยดูแล้วมันจบไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในหนังยังวนเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึกของเราตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าเขาทำได้ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ ดูเขาลำบากกว่าเราตั้งเยอะ แล้วเรื่องจริงซะด้วยที่เขาเอามาสร้างเป็นหนัง ทำให้เรามีพลังที่จะทำต่อ หรือการฟังเรื่องดีๆที่เข้ามาที่จะจุดประกายกำลังใจของเราให้สู้ต่อไปเนี่ย เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิต พยายามหาสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเยอะๆนะคะ เพราะคนเป็นไปตามสิ่งที่เรา คิด มันมีแรงดึงดูดทางความคิด เราเสพกำลังใจเราก็จะมีกำลังใจ เราเสพสิ่งที่ทำให้หมดพลังหมดกำลังใจเราก็จะห่อเหี่ยวชีวิตไร้ความหมายตามไปด้วย ฉะนั้นเพื่อนๆต้องฟังดูหรืออ่านสิ่งที่จะสร้างกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ วิธีที่สาม หาบุคคลต้นแบบความคิดด้านบวก หาใครสักคนที่มีความสามารถในการคิดด้านบวก ทั้งด้านดีที่เขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆของชีวิต ขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ เราลองศึกษาดูเดินตามรอยเขาดู เขามองปัญหายังไง เขาสู้ปัญหาอย่างไร เขาวางแผนยังไง เขามีแนวคิดยังไง เราลองศึกษาแล้วมาปรับใช้กับตัวเรา ในที่สุดถ้าเพื่อนๆตามเขาดีๆ เพื่อนๆจะมีความคิดบวกด้านดีๆ เหมือนเขาแน่นอนค่ะ เพราะ you are what you idol สี่ เปลี่ยนจุดที่มองแทนที่จะมองจากข้างในไปข้างนอก หรือ inside out ก็คือมองจากข้างนอกกลับมาข้างในบ้าง เราจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต เห็นอกเขาอกเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นเราเราไม่ทำแสดงว่าเรามองจากตัวเราไปข้างนอก แต่ถ้าเราคิดว่าถ้าเราเป็นเขาอยู่ในสถานการณ์แบบเขา สิ่งแวดล้อมแบบเขา ถูกเลี้ยงดูมาแบบเขา เราจะทำหรือเปล่า เราจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นคือสาเหตุสำคัญที่เรามองโลกได้ในแง่ความเป็นจริงและในแง่ดีค่ะ ห้า อ่านคำคมเตือนใจแล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ คำคมหนึ่งคำคมก็เป็น คำที่ดีจริงๆ มันจะ เสียดแทงตรงกับความรู้สึกของเราเลยนะคะ และถ้าเรานำคำคมนั้นนะมาเป็นแนวทางในการปรับใช้ชีวิตของเรายึด เป็นสิ่งที่มั่นแล้วพยายามทำตามคำคมนั้น ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความหมาย มีทิศทาง และเป็นในด้านดีแน่นอนค่ะ ฉะนั้นคำคมดีๆก็มีคุณค่าเสมอ คำคมหลายๆก็จะนำมาซึ่งความคิดหลายตรงข้ามกันแน่นอน สิบปีล้างแค้นยังไม่สาย ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ ถ้านำคำคมอย่างเงี้ยมาใช้กับชีวิตแน่นอน ล้างแค้นกันไม่รู้จักจบสิ้นจริงไหมคะ หาคำคมดีๆสักหนึ่งคำมาใช้กับชีวิต เพราะหนึ่งคำคม หนึ่งความคิดอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณไปได้ตลอดกาลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ คิดบวก positive thinking ขอให้มีความสุขในชีวิตในทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจก็ผลิตคลิปดีๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย